แม่น้องชมพู่ยัน ผู้การส่งข้าวมาให้จริงๆ ขอโทษโรงสีที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสาม นางสาวิตรีวงศรีชา หรือแม่ของน้องชมพู่ ได้กล่าวถึงกรณีที่มีรถบรรทุกข้าวเหนียว มาส่งให้หลายกระสอบ ตามที่ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กนั้น ซึ่งผู้ที่มอบให้คือ ท่านผู้การนายหนึ่ง ส่งข้าวเหนียวจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระสอบ น้ำหนัก สามพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มาที่บ้านของแม่น้องชมพู่ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากขณะที่น้องชมพู่ได้เสียชีวิตได้หนึ่งเดือน แม่น้องชมพู่เริ่มดำนา ท่านผู้การเกิดความสงสารในครอบครัว ท่านผู้การจึงบอกว่าอยากจะช่วย ตอนนั้นทางคุณแม่สาวิตรีก็ได้บอกท่านไปว่า เรายังมีข้าวกินถึงสิ้นปี ถ้าไม่มีข้าวกินก็คงจะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวไปจนถึงปีหน้า เพราะไม่ได้ทำนา ท่านผู้การจึงช่วย ซึ่งทางคุณแม่สาวิตรีก็คิดว่าท่านคงจะลืมไปแล้ว ก่อนหน้านี้ทีมตำรวจผ่านไปมาก็จะแวะมาหาและซื้อกับข้าวมาฝากบ้างเล็กๆน้อยๆ ทางคุณแม่สาวิตรีก็ยังบอกอีกว่า อยากขอบคุณตำรวจที่ดูแลครอบครัวด้วยดีเสมอมา ทำงานอย่างตรงไปตรงมา มีอะไรเคลื่อนไหว หรือมีความคืบหน้าทางคดี เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อส่งข้อมูลมาให้ตลอด ข้าวเหนียวที่ครอบครัวได้รับ คาดว่าคงกินได้ตลอดทั้งปี รวมทั้งบ้านตายายด้วย โดยครอบครัวกินข้าวประมาณ ห้าสิบ กิโลในหนึ่งปี ซึ่งก็เคยบอกท่านไปแล้วว่า ครอบครัวกินข้าวปีละ ห้าสิบ กระสอบ ท่านก็จะจัดมาให้ตามนั้น อยากขอบคุณท่านที่มีน้ำใจ ในฐานะที่ตนและครอบครัวเป็นผู้สูญเสีย และผู้การส่งข้าวมาให้ โดยที่ไม่ใช่แฟนคลับ และขอโทษโรงสีด้วย ที่ตนได้โพสต์ข้อมูลโรงสีลงในเฟซบุ๊กและเกิดผลกระทบกับโรงสี
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ